นะคะ ไม่เป็นไรลูกอย่าเข้ามาบุญน้อย เต็มที่เลยนะ อย่าตีแม่หนูนะจ๊ะ
ตกกระโปรงทำไมอ่ะ มันจะวิ่งสี่คูณร้อยกันเหรอ
เออเล่นไปเถอะ
เออนี่คำสั่งกู
ได้ครับเดี๋ยวตีครับ
มึงต้องลงโทษวาสนาเดี๋ยวนี้ ตีแรงๆเน้นเน้นหนักหนัก
เน้นๆเลยนะครับ
เน้นเน้น
เขาเขาสั่ง เขาจะ
ดีนะคะเนี่ยพูดเพราะจังเลย
เขาเขาสั่งนะคะเนี่ยคือผมเป็นคนใช้ของคุณผู้ชายครับถ้าเกิดไม่ตีเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมบกพร่องในหน้าที่และการงาน ขอโทษนะครับ ต่อไปจำไว้ว่าอย่าทำนะ
มึงทำเหรอมึงตีเหรอตีเหรอมึงตีเหรอมึงบ้าเหรอมึงบ้าเหรอมึงบ้า มึงเป็นอะไรคุณอะไร
ชอบฉากนี้ว่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น กูจำได้ตีตองโดนหัวโป้ตีหัวโป้ตีมึงโดนคิ้วกูจำได้
ไอ้เติ้ล มึงเป็นอะไร
ไม่รู้ครับอยู่ดีก็
มึงทำไม่ได้ใช่ไหม
ทำไม่ได้วืบเลยครับ
มึงเอาจากนั้นกูไป
ครับผม
โง่
ไม่มีน้ำยาเป็นผู้ชายใช่เปล่า
ขอโทษครับ
หน้าที่ที่ต้องลงโทษเธอนะวาสนา
ตาย
มันมีอยู่หลายคนที่ทำได้ ไป ไปตีมันน้อยนะ กลับไป นี่คือคำสั่งฉันลงโทษมันเธอเกลียดมันเท่าไหร่เธอตีมันเท่านั้นเธอหมั่นไส้มันเท่าไหร่เธอตีมันเท่านั้น มันชอบมองหน้าเธอไม่ใช่เหรอ เธอก็ลงโทษมันเธอก็ตีมันสิ
เชิญเถอะค่ะ อย่าตีแม่หนูนะจ๊ะ
คุณพี่ จะดีเหรอคะ
ดี
โหถึงกับใช้เท้าลากฉากแล้วอะ
เชิญเถอะค่ะคุณน้อยนา อย่านะจ๊ะถอยไปลูก ถอยไปบุญน้อยอย่าทำแม่หนูนะ
สัตว์สัตว์เสี่ยงชีวิตชัดๆเอาแล้วนะคะ เอาแล้วนะ
เออกูกูก็เตรียมแล้วเนี่ย
วาสนา
เอางี้
ใครใครสั่งให้เธอลุกขึ้นมานั่งนั่งเลย
เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมทำไม่ได้ครับ คุณไหนก็ไม่ได้ไม่มีใครตี วาสนาได้แล้ว ท่านตีเองเลยครับ ท่านตีเลยครับ
กูตีได้อยู่แล้วคนรักกูเยอะ
เอาเลยครับ
ไม่มีใครกล้าทำอะไรกูหรอก อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ เก็บกดเหรอ
ก็เมื่อกี้มึงตีใครไว้
เดี๋ยวถึงขนาดนั้นเลยนะ
ว่าจนหัวกูจะแตกแล้ว
วัฒนา
ค่ะ
กูว่า ไม่ต้องห่วงวัฒนานะห่วงตัวเองเถอะกูอะ วัฒนาวันนี้เนี่ย ฉันต้องลงโทษเธอ
โอ๊ยไม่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 เอา
สามยักษ์ใหญ่ลุกโอ้ยเออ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  อีกคนนึงอีกคนนึงไม่พอเอ้ยเออ มั่วจริงๆไอ้เว้น
ออกมาทำร้ายตัวเองทำไมวะ
ไอ้ไอ้พวกไอ้หานี่นี่เกณฑ์หรือมวยป้อมหมดแล้ว ไอ้ไอ้ตรงกูจำได้นะไอ้ตรงไหนวะตรงคนภาคกูจำได้